รัชกาลใดทรงยกเลิกการยิงกระสุนหลังชาวบ้านถูกยิงตาแตกเมื่อแอบมองพระเจ้าแผ่นดิน ภาพ ขุนนางแขกอยู่ในขบวนพยุหยาตราพระกฐินบกครั้งกรุงศรีอยุธยา เมื่อพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินยังสถานที่ใด ก็จำเป็นต้องมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด เป็นธรรมเนียมที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะต้นกรุงรัตนโกสินทร์หากเจ้าพนักงานพบเห็นเหตุที่อาจนำสู่อันตรายต่อพระมหากษัตริย์ก็จะต้องรีบดำเนินการ เช่นยิงกระสุนใส่ ไม่ใช่กระสุนอาวุธปืน ดังปรากฏเหตุราษฎรถูกยิงตาแตกแล้วพระมหากษัตริย์รัชกาลใดที่ทรงยกเลิกการยิงกระสุน เหตุ ยิงตาแตก สมัยรัชกาลที่ 2 เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จพระราชดำเนินกลับจากพระราชทานพระกฐินยังวัดหนังและวัดนางนอง ระหว่างทางทรงได้ยินเสียงผู้หญิงร้องทุกข์ถวาย ความว่าเจ้าพนักงานในเรือดั้งเอากระสุนยิงถูกดวงตาจนแตก เมื่อพระองค์ทรงได้ยินเช่นนั้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ หลวงทิพเนตร เจ้ากรมหมอสำหรับรักษาจักษุโรค ซึ่งลงประจำอยู่ในเรือพระที่นั่งไปดูอาการและรักษา หลวงทิพเนตรไปตรวจอาการแล้วกลับมาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบทูลรัชกาลที่ 2ว่ากระสุนยิงเข้าดวงตาจนแตกตามที่ร้องทุกข์ถวาย พระองค์จึงพระราชทานเงินตราผ้านุ่งผ้าห่มเป็นการทำขวัญราษฎรรายนั้น จากนั้นโปรดให้มีพระราชบัญญัติห้ามเจ้าพนักงานในเรือ ทั้งเจ้าพนักงานประตูหน้าประตูหลังเรือดั้งเรือพระที่นั่งเอากระสุนยิงใส่ราษฎรหากเจอผู้ที่ปฏิบัติตนไม่เรียบร้อยก็ให้เพียงโบกมือห้าม หรือเงื้อกระสุนที่พกไว้ตามธรรมเนียมขึ้นมาเป็นการปรามก็พอ ภาพ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 รัชกาลใดยกเลิกการยิงกระสุน เมื่อถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงทราบว่ายังมีเหตุยิงกระสุนอยู่ จึงทรงประกาศซ้ำปรากฏเป็น ประกาศยกเลิกการยิงกระสุนและอนุญาตให้ราษฎรเฝ้าได้ในทางเสด็จพระราชดำเนิน ในประชุมประกาศรัชกาลที่ 4 พระองค์ยังทรงปรับเปลี่ยนธรรมเนียมการเฝ้ารับเสด็จ จากเดิมที่เสด็จพระราชดำเนินทางสถลมารค ทางบก และทางชลมารค ทางน้ำ เจ้าพนักงานจะไล่ราษฎรไม่ให้อยู่ใกล้ทางเสด็จพระราชดำเนิน และให้ปิดประตูทุกบานให้หมดทรงเห็นว่าการกระทำเช่นนี้ไม่ได้ช่วยป้องกันอันตราย ทั้งยังเป็นโทษเพราะพระองค์ไม่ได้ทอดพระเนตรเห็นราษฎรที่เคยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทมาก่อน จึงโปรดให้มีประกาศห้ามว่าตั้งแต่นี้สืบไปเมื่อหน้า ถ้าเสด็จพระราชดำเนินไปทางสถลมารคทางชลมารคก็อย่าให้กรมเมืองนายอำเภอและกรมไพร่หลวงที่ไปนั่งกองจุกช่องล้อมวงไล่ราษฎรชาวบ้านไปไกลเลยและอย่าให้ปิดประตูบ้านและประตูโรงประตูร้านประตูเรือนประตูแพ ประตูหน้าถังเสียดังแต่ก่อนให้ราษฎรเจ้าของบ้านเป็นผู้ใหญ่ในบ้านในเรือนออกมาคอยเฝ้ารับเสด็จถวายบังคมให้ทอดพระเนตรเห็นถ้าทรงรู้จักจะได้ทรงทักทายปราศัยบ้างตามสมควรให้ได้ความยินดี ในประกาศยังระบุอีกว่าเมื่อใกล้จะเสด็จพระราชดำเนินแล้วให้เจ้าของบ้านเรือนหรือเจ้าของร้านคอยตรวจตราอย่าให้คนเมาและคนเสียจริตอยู่ที่หน้าบ้านเรือนหรือหน้าร้านหากไม่ไปก็ให้จับตัวส่งให้กรมเมือง ถ้าเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคให้เจ้าของบ้านเรือนหรือเจ้าของแพออกมานั่งเฝ้าหน้าบ้านเรือนหรือแพในที่ควรจะหมอบเพื่อพระเจ้าแผ่นดินจะได้ทอดพระเนตร แล้วให้ดูถ้าเห็นกระบวนเสด็จพระราชดำเนินแล้วและมีเรือพายขึ้นล่องสวนทางและแข่งกระบวนก็ให้เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนเจ้าของแพบอกให้เรือนั้นจอดเสียอย่าให้พายสวนพายแข่งพายตัดหน้ากระบวนเสด็จพระราชดำเนินได้ ถ้าเป็นเรือจีนใหม่เรือแขกเรือฝรั่งเขาไม่รู้ธรรมเนียมไทยไม่เข้าใจกันก็ให้ใช้ใบบอกห้ามตามไม่รู้ภาษากันถ้าเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนเจ้าของโรงร้านเจ้าของแพไม่อยู่ก็ให้บุตรภรรยาออกมารับเสด็จดูแลแทนบิดาแทนมารดาแทนผัว ในประกาศยังกล่าวถึงชาวต่างชาติที่จะรับเสด็จด้วยว่าหากราษฎรเป็นชาวจีนจะเคารพหมอบกราบอย่างไทยก็ได้หรือจะลุกขึ้นยืนกุยเคารพตามอย่างจีนเคารพต่อพระเจ้าแผ่นดินจีนก็ตาม ถ้าเป็นแขกหรือฝรั่งแล้วรู้ธรรมเนียมไทยจะนั่งลงเคารพหมอบกราบอย่างไทยก็ได้แต่ถ้าจะยืนเปิดหมวกก้มศีรษะยกมือทำความเคารพตามจารีตธรรมเนียมของตนก็ได้ อย่าให้ข้าราชการในกระบวนเสด็จพระราชดำเนินและกรมเมืองนายอำเภอนั่งจุกช่องล้อมวงและราษฎรชาวบ้านที่ออกมานั่งคอยเฝ้ารับเสด็จห้ามปรามว่ากล่าวขืนใจคนนอกประเทศซึ่งพอใจจะเคารพรับเสด็จตามจารีตของตัวนั้นให้นั่งหมอบลงเคารพกราบอย่างไทยเลยจงไต่ถามเสียให้รู้กิริยาคนนอกประเทศแล้วจงยอมให้คนนอกประเทศได้เคารพตามใจจารีตที่เคยนับถือนั้นเถิด ประกาศนี้จะเห็นได้ว่ารัชกาลที่ 4ทรงปรับธรรมเนียมการรับเสด็จให้สอดคล้องกับสภาพสังคมสยามสมัยนั้นที่มีชาวต่างชาติเข้ามาติดต่อและค้าขายมากขึ้น ภาพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4